สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวรถอีซูซุหน้าหนูนะครับผมทะเบียนตอเต่าจอจาน1661นะครับ โอเคตอนนั้นเริ่มเลยครับห้องเครื่องนะครับ เริ่มจากห้องเครื่องเลย ห้องเครื่องเดิมครับ ไม่เคยผ่านการทำสีครับ สวยๆเลยครับ ฝากระโปรงเดิมครับ ครับผมมาดูรอบคันกัน แก้มนะครับผม มีรอยบ้างครับ สีหลุด นิดๆหน่อยๆครับ รอบคันนะครับโอเค ประตูด้านซ้ายแคปด้านซ้ายสวยครับ กระบะด้านซ้ายสวยเดี๋ยวมาดูภายในกันครับ เบาะสวยครับ คอนโซลสวย เสาข้างสวยครับ แผงประตูสวยครับ โอเคประตูเดิมนะ โอเคมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ โอเค ซอกเดิม มีแผลสดตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูมุมกระบะครับ มุมกระบะเดิมนะครับ ไม่มีผุเลยครับ โอเค เจ้าของใช้ถนอมมากครับ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ดูกระบะด้านนี้ตรงนี้นะครับผมสีจะหลุดออก แต่เก็บสีนิดหน่อยก็สวยแล้วครับ ประตูแคปด้านขวาครับสวย ฝากระโปรงหน้าสวยครับโอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันภายในก็สวยนะครับแผงประตูสวยกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดครับเก็บเลยสตาร์ททีเดียวติดห้องเครื่องนะครับอืมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ใครที่มองหารถใช้อยู่ครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ